สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรมาครบ3ตัวบนชน3สูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย956โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตรมาครบ3ตัวบนนะครับจับ มาครบ2ตัวบนได้ด้วยนะครับ ที่มาของตัวเลขก็จะเป็น A2 นะครับ A2 ยังไม่มีตำหนินะครับ A2 ด้านบนเนาะด้านบน แล้ว6 7 8 9 0 1 2 4 มี7 8 9เองเนาะเข้าอยู่ วันนี้ได้7 8 9 0 1 3 1 2 3 5คือตัวนี้7 8 9 0 1 2 3 5คือตัวนี้ A3 7 8 9 0 2 3 4 6-1มันต้องเป็นตัวนี้นะ7 8 9 0 2 3 4 6-1ก็หมายถึง ตำแหน่งนี้ที่มันหลุด ก็คือ3แล้วก็4นั่นเองก็เข้า4 6นั่นเองเข้า3ตำบล นั่นเอง6แล้วก็7ก็จะเข้า9 7 8ก็จะครบ3ตำบลนั่นเองวันนี้ก็0แล้วก็1นั่นเอง1ตรงนี้ด้วยนะนี่ก็มา3ตำแหน่งนี้มันมา3งวด3งวดแล้วนะนี่ก็3ก็คือ3 2 4มาครบ3ตำบลเท่านี้ การเลข1ไว้ด้วยเผื่อจะมา มันอีกนะมันมา2งวดติดแล้วก็3งวดที่ผ่านมาด้วย เลข1ระวังไว้นะครับตำแหน่งนี้ นั่นเองก็เลยขีด1ไว้ด้วยนั่นเองนะครับคือตำแหน่งนี้ และ1 2 3 4 5 6 7 8-0 1 3 4 6 7 8-0ระวัง บวก2ได้0นี่บวก2ได้5นั่นเอง มันมาเลข5บวก2ได้5 3บวก2ได้5ตรงนี้ ไปบวก2ก็ได้0ก็ระวังตรงนี้ กันมันหลุด เข้ามาตำแหน่งเดิมมันเองก็เอามาเทียบชนใช้งานด้วยนั่นเองนะครับตรงสูตรนี้นั่นเอง เมื่อเทียบชนใช้งานแล้วก็จะได้ชน3สูตรที่0 1 2 3 7 8 0 1 2 3 7 8 0 1 2 3 7 8อย่างนี้เนาะ0 1 2 3 7 8นั่นเองก็จะชนที่6ตัว0 1 2 3 7 8อย่างนี้เนาะ0 1 2 3 7 8ถ้าสูตรไม่หลุดเนาะ ถ้าสูตรนี้สามัคคีกันมาทั้ง3สูตรนั่นเอง 0 1 2 3 7 8 3ตัวบนก็อยู่ใน6ตัวนี้นั่นเองนะครับ และวิธีการจับ3ตัวบนก็ จับ3ตัวบนก็ได้ตามนี้นั่นเองจับ2ตัวบนก็ได้ตามนี้นั่นเองนะครับเนาะ วิธีการจับ3ตัวบนนะครับก็จับทีละคู่จับทีละคู่0 1ก่อนอย่างนี้แล้วก็2 3 7 8มาต่อท้าย0 1 2 0 1 3 0 1 7 0 1 8เขียนไว้อย่างนี้เนาะ0 1 2 0 1 3 0 1 8 0 1 7อยู่ตรงนี้เขียนหลงนั่นเองก็มาเขียนนี่0 2 0 1 3 0 1 7 0 1 8นั่นเองนะครับแล้วก็ คู่0 2 0 2ก็3มาต่อท้าย7ต่อท้าย8ต่อท้ายก็0 2 3 0 2 7 0 2 8 0 2 3 0 2 7 0 2 8แล้วคู่3ก็เอา7 8ต่อท้าย0 3 7 0 2 8 0 7 0 2 8นั่นเองนะครับ แล้วก็0 7 8นั่นเอง0 7 8อย่างนี้ แล้วก็0เสร็จก็เอา1อย่างนี้เนาะ1 2 3 7 8มาต่อท้าย1 2 3 1 2 7 1 2 8 2 3 1 2 7 1 2 8นั่นเองที่การจับ3ตัวบนเนาะ แล้วก็เอา1 1 3 1 3 7 1 3 8 1 3 7 1 3 8นั่นเองนะครับแล้วก็1 7 8ตัวนี้ คนหนึ่งจับเสร็จก็เอา2คู่2 3ก็2 3 7 2 3 8 2 3 7 2 3 8นั่นเองนะครับแล้วก็2 7 8 2 7 8นั่นเองนะครับ2 7 8เสร็จก็จะเหลืออยู่3ตัวสุดท้ายก็3 7 8นั่นเอง ไม่ได้จับเบิ้ลหามนะ จับเฉพาะ ไม่เบิ้ลหามนะ3ตัวเพราะถ้า3ตัวจับเบิ้ลหามด้วยมันจะมากกว่านี้อีก2เท่าตัว จะจับเบิ้ลหามจะจับเบิ้ลเฉพาะ2ตัวนั่นเองนะครับ 2ตัวบนก็จับตามนี้นั่นเองนะครับ0 1 0 2 0 3 0 7 0 8ก็มาเขียนอย่างนี้ 1 2 1 3 1 7 1 8ก็มาเขียนอย่างนี้2 3 2 7 2 8ก็มาเขียนไว้ตรงนี้ นี่3 7 2 8 3 7 3 8 7 8 7 3 8 7 8แล้วเบิ้ลทำเอง 0 0 1 1 2 2 3 7 0 1 1 2 2 3 3 7 7 8ต้องเขียนไว้แถวนี้นั่นเองนะครับวิธีการจับ2ตัวบนนะครับเนาะ คัดเด่นเราจะคัด2ตัวบนก่อนแล้วมาคัด3ตัวบนอีกทีหนึ่ง คัด2ตัวบนด้วยสูตรกรรมการของเราในทุกๆคลิปทุกๆ EP ใช้สูตรเดียวนะ ในสูตรเดียวใช้วิธี1ชน5สูตรสีชมพูชน4สูตรสีเหลืองนะครับนั่นเองนะครับ หรือว่ามันมี เบิ้ลด้วยเนาะมี4สูตรเบิ้ลด้วยคือ 0 0ลืมแถมเข้าไปเนาะ 0 0นี่มา4ใน5สูตรเนาะตัวเบิ้ลเนาะ มีเบิ้ล4ใน5สูตรคือ0 0ด้วยนะ1ตัวลืม จับเนาะ ลงใน EP ที่ 10 เนาะอันนี้เพิ่มใน EP ที่ 10 แล้วกันนะเพราะว่าลง เพิ่ม EP ที่ 10เพิ่ม EP ที่ 10 นั่นเองนะครับเนาะ EP ที่ 10 คือตัวนี้นั่นเอง ลืมเพิ่มเนาะ นอกนั้นมันจะไม่มีถึง4ตัวนะเบิ้ล 0มี4ไหม1 2 3 4 1มี3 2 3 4 5มี1 2 3 6มี1 2 3 7มี1 7มี1 8มี1 2 3 9มี1 2มีเบิ้ลมี เบิ้ลหามมีอยู่0ตัวเดียวที่มันชนที่4ใน5สูตรเนาะ0 เพิ่มใน EP ที่ 10 ไว้ก่อนนั่นเองนะครับเนาะ จับทีละตัวก็คือ01ชนที่สีชมพูชน5สูตร02ชนที่ สีเหลือง4สูตรนะครับ นั่นเอง03ชนที่สีชมพู5สูตร07ชนที่ สีชมพู5สูตร08ชนที่4ใน5สูตรสีเหลืองนะครับ12ต่ำกว่า4สูตร13 13อยู่ใน ไม่มีนะครับ13ต่ำกว่า4สูตรเฮ้ย13มีอยู่4สูตร17ไม่มีชน4ใน5สูตร18ไม่มี4ใน5สูตร23มี4สูตรสีชมพูสีเหลือง4ใน5สูตร27 27ไม่ชนนะครับไม่ชน4สูตร28ก็ไม่ชน4ใน5สูตร37ไม่ชน4ใน5สูตร38มีชน5สูตรสีชมพูนะครับเนาะ78มี4ใน5สูตร ไหนล่ะ นี่นะครับเนาะ00มีอยู่4ใน5สูตรนะครับ เบิ้ลมีตัวเดียวคือตัวนี้4ใน5สูตรนั่นเอง มาจับชุด2ตัวบน ในสูตรมาครบ3ตัวบนนี้เนาะ จะได้1สูตรสีชมพูเด่นรองสีเหลืองนะครับเนาะ สูตรกรรมชนสูตรกรรมการ4ใน5สูตรก็อยู่ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะครับ และ ถ้าสูตรนี้เข้าและสูตรกรรมการเข้าด้วย5สูตรนะ3สูตรบวก5สูตรเป็น8สูตร ใน EP นี้ถ้าไม่มีสูตรใดหลุด8สูตรก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูเนาะ ไม่เกี่ยวกับ EP อื่นเนาะแล้วมาแต่เพราะ EP นี้นั่นเอง สูตรสีชมพูเด่นรองสีเหลืองสำหรับ EP นี้ก็ได้ตามนี้นะครับ นี่คือ2ตำบลจับได้ EP นี้แล้วก็จับ3ตำบลได้ด้วยนะครับ EP นี้ก็จับ3ตำบล คาดเด่นด้วยสูตร แต้มรวม3ตำบลนะครับ ใน EP ที่8นะครับ ที่มาของตัวเลขอยู่ใน EP ที่8ถ้าเรือสามตัวบนเด่น3 3 4 5 8 9 0 3 4 5 8 9 0 วงเลยถ้าติด3 4 5 8 9 0 3 4 5 8 9 0บวกกันได้3 4 5 8 9 0แล้วก็วงเลย1ไม่ชนเนาะ8ชน3 4 5 8 9 0 5ชน3 4 5 8 9 0 6 0 3 4 5 8 9 0นี่11 1 2 6 12 13 17 18 3 4 5 8 9 0นี่ชนนี่ที่ชนแต้ม110หน่วยนั่นเองนะครับจับชุด3ตัวบนได้แล้วก็ อันนี้ชนบวกกันได้บวกกันทั้ง3ตัวอันนี้บวกกัน2ใน3ตัวนั่นเอง110 100หน่วยและ10หน่วยบวกกันแล้วได้แต้มตามนี้นั่นเองนะครับเนาะ5 6 7 8มีไหม5 6 7 8 1 2 5 6 7 8ไม่มีนี่มี8 0บวกไปได้8เนาะ5 6 7 8ชน5 5 6 7 8 7 5 6 7 8ชน8 5 6 7 8ชน7 5 6 7 8ชน8เฮ้ยไม่ใช่เอาในวงกลมเนาะ1บวก7ได้8 5 6 7 8ได้7 8 5 6 7 8ได้8 5 6 7 8ได้5 2บวก3ได้5เนาะ5 6 7 8 7ไปได้5นั่นเองนะครับ และ0125นะบวกกันแล้วได้0125 110 100หน่วยและ10หน่วยบวกกันแล้วได้0125นั่นเอง0125นี่12ได้0125อันนี้ได้1 0125ได้1 0125ได้5 125ได้2เนาะ0บวก2ได้2นั่นเอง0บวก2ได้2นั่นเองนะครับ125ได้2 0125 3 7ไม่ชนเนาะ3กับ7 0125 1ชน0125 7บวก8ได้5เอง0125ได้3ได้8ได้9ไม่ชน0125 0125ชนที่8บวก2ได้0นั่นเอง0125 7บวก8ได้5นั่นเอง3บวก8ได้1ก็ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เอาชนสูตรแต้มทั้งหมดเนาะ ชนสูตรแต้มทั้งหมดจะ1วงกับอีก2จุดเนาะ ชนสูตรแต้มทั้งหมด1วงกับอีก2จุด ชนแต้มทั้ง3สูตร ก็ให้เด่นสูตรนั่นเองนะครับ2จุด นี่ก็จะเป็น2จุดเหมือนกันนะครับเนาะ 2 จุด 2 จุดเด่นสุด เรา EP นี้เด่นสุดเนาะ2 จุดเด่นสุด2 จุดเด่นสุดนะครับ ทีนี้เอามาเทียบชน ดูกับ EP ก่อนหน้าเนาะ หน้าเป็น EP ที่9นะจับ3ตัวบนเหมือนกันเนาะไม่ชนชุดไหนบ้างเนาะทดลอง018ชนไม้ไม่มีชน017ชนไม้7ชนตรงนี้นะครับ นี่เด่น3ตัว ตกโต๊ดละใน พิจารณาเป็นรอบแรกเนาะ1ตัว037ชนไม้ ไม่มีนะครับ046ชนไม้ไม่มีนะครับ238ชนไม้ ไม่ชนเนาะ134 347 013467ชนที่0137 0137ที่ชนเนาะ จะมีชนตัวนี้ด้วยเนาะ จะมีชนตัวนี้ด้วย แต่มัน ชนแต้มไม่ครบเนาะ ชนตัวนี้ด้วยหนึ่งตัวนะนี่นะ 0137แต่ไม่ชนแต้มเนาะชนกันทั้งหมดไม่มีแต้มนี่ นั่นเองที่ชนกันทุกสูตรทั้งแต้มทั้งเด่นจะเป็นตัวนี้เนาะ3ตัวบนตัวยืนแล้วสำหรับ10ตัว3ตัวบนนั่นเองนะครับ EP ที่9ปีที่แล้วเนาะ ปีก่อนหน้า017ชนกันเนาะ ชนกันและชนแต้มชนเด่นด้วยวันนี้ก็ชนกันเหมือนกัน013อันเอง เป็นแต้ม110หน่วยนะกับ คู่110 100หน่วย10หน่วย มาสุดมาแค่สุดเดียวนั่นเองนะครับ เองก็จะเด่นเท่ากัน เด่นเท่ากันกับกลุ่มสีชมพูเลยนะครับสีเหลืองนี่ นั่นเอง ถ้าเอา EP นี้มาชนด้วยนั่นเองมันก็จะมีนั่นเอง ก็ได้ตามนี้นะครับสำหรับ EP นี้เนาะ อันนี้ชนแค่คร่าวๆไปก่อนหรือใครจะเอาสูตรไหนมาชนก็ได้ตามใจชอบ นี่นะครับเนาะ นั่นเอง ที่ไม่น่าจะมาที่หลุด2สูตรก็จะเป็น8259ติดตัวนี้82นี่ไม่น่าจะมาเพราะ ถ้ามาหลุดทีเดียว2สูตรนั่นเอง อันนี้ก็ไม่น่าจะมา สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่10แล้วนะครับ ใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทย956นะครับ แล้วกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ